มากันอีกรุ่นแล้วครับ กับอีกหนึ่งรถยนต์พลังงานทางเลือกจากค่ายตราดาว Mercedes-Benz EQE 350 4MATIC SUV AMG Dynamic ฟังชื่อแล้วอดสงสัยไม่ได้หรอกจริงไหมครับว่า EQE SUV เขาคือ E-Class ในคราบรถไฟฟ้าหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะ เพราะหากดูจากสารตั้งต้นครับ รถไฟฟ้าคันนี้ไม่ได้หยิบยก หรือมีการแชร์โครงสร้างพื้นฐานใดๆ กับเจ้าบอดี้สันดาปปกติในเครือ Mercedes-Benz เลยเพียงแต่เล็กน้อย เพราะ EQE ตัวซีดาน หรือแม้กระทั่ง EQE SUV คงอยู่บนโครงสร้างพื้นฐาน EVA2 เช่นเดียวกับรุ่นพี่อย่าง EQS หยิบยืมทุกอย่างที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเรื่องความทันสมัย ดีไซน์ลู่ลม และหน้าตาที่คล้ายคลึงกัน ภายในฝังเจ้าจอ Hyperscreen ขนาด 56 นิ้ว และเจตนารมณ์การจับวางระยะฐานล้อ รวมไปถึงระบบบังคับเลี้ยวก็ดึงรากฐานมาจาก EQS เช่นเดียวกัน งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะลึกและทำความเข้าใจให้มากขึ้นดีกว่าครับ ว่าเจ้ารถไฟฟ้า SUV คันนี้มีอะไรที่เราควรรู้บ้าง ตำแหน่งหรือจุดยืนของเจ้า EQE SUV คันนี้อยู่ตรงกลางระหว่าง GLC และ GLE ครับ และสิ่งที่ทำให้ดูแตกต่างดูมีความว้าวของเพื่อนๆคือระยะของฐานเราเนี่ยแหละ ยังไงกว้างกว่า GLC อยู่แล้ว แล้วยาวกว่า GLE เท่าไหร่ คันนี้ยาวกว่าอยู่ 35 มิลลิเมตรครับ แต่ถ้าเกิดมาเทียบนอกบ้านล่ะ ไม่ได้มาเทียบแบบว่าเทียบกับเบนซ์มันก็รู้อยู่แล้วแหละว่ายังไง และถ้าเทียบจริงๆแล้วนอกบ้านคันนี้ต้องเทียบกับเจ้า BMW iX ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 40 หรือ 50 ที่ขายในตลาดบ้านเราแต่ถ้าเกิดมาดูกันเนี่ยว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแตกต่าง อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าน่าสนใจก็คือเรื่องออปชันของเจ้าคันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชุดไฟหน้า digital light ความละเอียดรวมกัน 2 โคมมากถึง 2.6 ล้านพิกเซล มีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และลำแสงนะครับฉายออกไปได้ยาวไกลมากถึง 650 เมตร ชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคัน กันชนหน้า สเกิร์ตข้าง กันชนท้าย และคิ้วซุ้มล้อมีการใช้วัสดุสีดำด้านเข้ามาตัดแซม เพื่อดึงภาพลักษณ์ของรถ SUV ออกมาให้ชัดขึ้นไปอีก ผนวกกันครับ กับเจ้าชุดกระจังหน้าแบบ Tube Star Pattern ที่ฝังระบบความปลอดภัย Driving Assistance Package ขั้นสูงสุดเท่าที่ Mercedes พึงจะให้ได้ ล้ออัลลอย AMG Multispoke ขนาด 21 นิ้ว กล้อง 360 องศาพร้อม Off-Road Mode มือจับประตูแบบ Seamless Door Handle ไฟท้าย Full LED ทรง 3 มิติ Helix Design เหมือนใน EQS และชุดหลังคา Panoramic Sunroof สำหรับ Mercedes-Benz รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่รองลงมาจาก EQS ว่าเรื่องออปชันไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ข้อครหาใดๆ กับรถรุ่นนี้อ้าวแล้วเรื่องอรรถประโยชน์เรื่องการใช้สอยมันดีงามสอดคล้องกับออปชันไหมล่ะก็ตอนนี้อยู่ที่ฝาท้ายนะ อันนี้เปิดแบบไฟฟ้าเต็มระบบเต็มรูปแบบกดจากข้างในกดจากข้างนอกกดจากรีโมทหรือว่าจะ kick sensor เตะเปิดเตะปิดก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ และเมื่อดูในเนื้อที่สัมภาระท้ายว่าเฮ้ยคันนี้มันให้มาเท่าไหร่เมื่อตีเป็นตัวเลขมีทั้งหมด 520 ลิตรนะครับ และหากพับเบาะแบบ 40 20 40 จะได้เนื้อที่เพิ่มขึ้นไปถึง 675 น้อยกว่า GLE อยู่ร่วมๆ110 ลิตร แต่ก็ใหญ่กว่า GLC ตัวใหม่ถึง 50 ลิตร และหากเทียบกับ EQE ซีดานรหัส 53 ที่เปิดตัวพร้อมๆกันล่ะ ก็โดยอานิสงส์ของความเป็นรถ SUV แหละครับ การจัดการสัมภาระดีกว่าซีดานเป็นปกติอยู่แล้ว ใหญ่กว่าหยิบจับเข้าออกต่างๆ ง่ายกว่า ตัดประเด็นเรื่องขึ้นลงลำบาก มีแอร์ข้างหลังเนี่ยที่เป็นโซนที่ 3 โซนที่ 4 มาให้ ที่วางแขน ที่วางแก้วน้ำ พอร์ตชาร์จ USB ต่างๆ ก็มีมาให้ครบครัน ถามว่าห้องโดยสารโปร่งโล่งสบายใหญ่กว้างขนาดนี้แล้วมันเหมาะสมกับการเป็นรถเดินทางรถครอบครัวไหมใช่ไหมล่ะครับ คืออันนี้เนี่ยมาดูกันจริงๆว่า Headroom เนี่ยเอาจริงไม่ต่างกับ GLE ตัว V167 ที่ขายณปัจจุบันเลย แต่ว่า Legroom เนี่ยเฮ้ยอันเนี้ยใหญ่กว้างยาวกว่าชัดเจน จะสามารถนั่งท่าแปลกๆนั่งอะไรยังไง ไม่รู้สึกว่าเป็นประเด็น แต่เรื่องของเบาะเนี่ยเบาะเหมือนว่ามันไม่ได้สบายมากขนาดนั้น ถ้าถามว่าคันนี้จุดกึ่งกลางของมันหรือว่าตำแหน่ง position ของมันเนี่ยมันสบายประมาณไหนแน่นอนสบายกว่า GLC อยู่แล้ว แต่เหมือนว่าอันเนี้ยจะสบายลงน้อยกว่า GLE อยู่แค่แบบเล็กๆ จริงๆ เพราะอันนี้เนี่ยเวลานั่งมันเหมือนมีแบบหลุมตรงบริเวณหลังล่าง ผู้ที่มีสัดส่วนตัวเล็กกว่าผมอ่ะผมว่าเขาจะนั่งแล้วแบบมันไม่รู้สึกว่ามัน support ตรงบริเวณเนี่ยน่องตรงเข่าตรงเนี้ยรู้สึกว่าจะไม่โอเค แต่ถ้าคนที่สัดส่วนสูงมากกว่า 170 175 ต่างๆนานาเรื่อง headroom legroom อะไรไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นเลย แต่หัวใจหลักของรถคันนี้จริงๆ คือเรื่องความทันสมัยครับ และการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ Signature Hyper Screen ขนาด 56 นิ้วที่แยกออกมาเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ จอกลาง OLED ขนาด 17.7 นิ้ว จอผู้ขับขี่ 12.3 นิ้ว และจอของคนนั่งด้านซ้ายหน้าขนาด 12.3 นิ้วเช่นเดียวกัน รองรับการเชื่อมต่อครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเป็นมาตรฐาน เครื่องเสียงก็ให้มาขั้นสุดเช่นเดียวกันเป็น Burmester 3D Surround Sound System สามารถฟังเสียง Dolby Atmos ได้ เรื่องเบาะโดยสารตอนหน้าก็ถือว่านั่งสบายไม่มีปัญหาใดๆครับ ตัวเบาะอันนี้สามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้าได้ถึง 12 ทิศทาง มี Memory Seat มาให้ทั้งเนี่ยคู่หน้าถึง 3 ตำแหน่ง แล้วมีอุ่นเบาะ Heated Seat มาให้ด้วยพวงมาลัยอันนี้ก็เป็น 3 ก้าน AMG ท้ายตัดที่เราคุ้นเคยในยุคใหม่ๆของเบนซ์นี่แหละหุ้มด้วยหนัง Nappa ตัดสลับด้วยการบุอะไรต่างๆ นานาให้มีความกระชับมือ แล้วก็มีการระบายไม่ให้แบบมือมันเปียกเหงื่อมากเกินไปเวลาเราจับแบบแน่นๆนะ ส่วนเรื่องงานประกอบเนี่ยก็ต้องถือว่า EQE หรือแม้ว่าจะเป็นรถ line up รถไฟฟ้าของเบนซ์เนี่ยทำมาได้ดีแข็งแรงแน่นไม่ได้มีปัญหาอะไรใด ๆ เลยนะครับ ก็ถือว่าเอ้ยมันใส่ใจทั้งแบบเรื่องการมองเห็นและการสัมผัส ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มีการตัดแซมพวกช่อง ambient light ช่องไฟต่างๆนานารอบคันเห็นชัดไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน แล้วก็มี Head Up Display มาให้ด้วย และที่เก็บของกระจุกกระจิกก็มีมาให้เยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงกลางตรงนี้ตรงช่องคอนโซลกลาง สามารถวางแก้วน้ำได้ 2ตำแหน่งวางที่เก็บของต่างๆ ได้ แล้วก็มีช่อง Wireless Charge USB Type C 2ตำแหน่ง ถัดมาตรงกลางตรงที่วางข้อศอกตรงเนี้ยก็สามารถวางของที่แบบลงไปได้ลึกแบบเนี่ยลึกสุดมือผมเนี่ยขนาดนี้นะก็แบบโอเคเลยไม่มีปัญหาใดๆและตรงบริเวณหัวเข่าผมตรงนี้ครับก็มีช่องไว้ใส่ของด้านล่างซึ่งอันนี้ก็มีแคลมมีสายยางอะไรเนี่ยให้รัดไว้ไม่ให้กระโปรงกระเป๋าที่แบบวางแล้วรัดไว้มันเอ็นไปเอ็นมาก็ถือว่าเฮ้ยการจัดการต่างๆเนี่ยเก๊ะตรงคนนั่งเนี่ยก็ยังมีอะไรอีกเยอะก็โอ้โหจุใจจริงครับจะใส่ของอะไรยังไงไม่เป็นปัญหาเลย ส่วนขุมพลังผมให้นิยามว่าเป็นมาตรฐานของรถไฟฟ้าทั่วไปแล้วกันครับไม่ได้แรงโลกแตกแต่ก็ไม่ได้กักพลังจนดูน่าเกลียด EQE 350 4MATIC SUV AMG Dynamic ประกบมากับชุดมอเตอร์ 2 ตัวส่งกำลังแบบแปรผันที่เลือกได้ว่าจะถ่ายกำลังแต่ละมอเตอร์ออกไปมากน้อยเพียงใดตามความเหมาะสมของการขับขี่ในสถานการณ์นั้นๆและเมื่อเฉลี่ยพละกำลังโดยรวม EQE 350 ให้พละกำลังอยู่ที่ 292 แรงม้าแรงบิดมากถึง 765 นิวตันเมตร 0-100 ภายใน 6.6 วินาที top speed มากถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดึงกำลังไฟมาจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 89 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จแบบ Wall Box AC ไฟบ้านธรรมดาสูงสุดถึง 11 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จตามสถานีอัดประจุแบบ DC ได้มากถึง 170 กิโลวัตต์ จาก 10% ไป 80% ใช้เวลาคร่าวๆอยู่ที่ 31 นาทีครับ และสำหรับการชาร์จ 1 ครั้งก็ไปได้ไกลถึง 558 กิโลเมตรจากมาตรฐาน WLTP เป็นไงบ้างครับกับเจ้า EQE 350 4MATIC SUV AMG Dynamic คันนี้เรื่องออปชั่นไม่ใช่ปัญหาเรื่องความใหญ่ความกว้างที่เก็บของต่างๆนานาเพียงพอต่อการใช้งานทุกรูปแบบจริงๆแต่ว่าเรื่องการขับขี่เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีเจาะลึกเรื่องออกไปขับช่วงล่างเป็นยังไงไม่ได้มีขนาดนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยืมมาทำการทดสอบอีกทีให้แบบเจาะลึกจริงๆตามสไตล์ของช่องเราครับและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ขาดไปไม่ได้ของการเปิดตัวรุ่นนี้เนี่ยก็คือเจ้า EQE 53 ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวจะเอามาทำคอนเทนต์แยกนะซึ่งมีความแหวกแนวมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างออกไปเดี๋ยวรอชมกันได้ว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งครั้งนี้ครับต้องขอบคุณทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบคันนี้มาให้เราทำการรีวิวแบบเฮ้ยเจาะลึกดูนู่นนี่นั่นก็พอหอมปากหอมคอใน EP นี้นะครับและครั้งนี้ครับผมเติ้ล Drive World ต้องขอลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ